สำหรับคลิปนี้เรามาดูกันนะครับว่าคนที่เกิดวันที่สองเนี่ยนะตามตำรานะครับ เปิดดวงโบราณนะด้วยวันเกิดเนี่ยนะครับนะจะเป็นอย่างไรนะจะแถลงไขคนที่เกิดวันที่สองว่าอย่างไรบ้างนะครับเขาบอกว่าคนที่เกิดวันที่สองเนี่ยมักจะไม่ค่อยชอบให้ใครมายุ่งย่ามชีวิตเรานะครับหรือว่าวิถีชีวิตของเรานะก็เรียกว่าไม่ชอบคนขี้เสือกว่ากันอย่างนั้นนะครับและตัวคุณเองเนี่ยนะก็ไม่ชอบที่จะสนใจเรื่องของคนอื่นด้วยนะครับไม่ชอบให้ใครมาเสือกแล้วก็ไม่ไปเสือกเรื่องของใครอันนี้เนี่ยถือได้ว่าเป๊ะมากนะครับแล้วก็บอกว่า เรื่องชีวิตของคุณเนี่ยนะ คุณเองเนี่ยก็เป็นคนที่เข้าสังคมเก่งนะครับแล้วก็ชอบเอ่อที่จะพูดคุยนะกับคนอื่นๆเนี่ยก็บอกว่าคุณมีเสน่ห์เรื่องการพูดคุยเป็นอย่างมากนะครับนะเอ่อชอบเที่ยวนะและยังชอบคุยสนุกสนานอีกนะครับมันจึงเป็นที่มาว่าคุณเนี่ย จึงมีเพื่อนเยอะแยะมากมายทั้งๆที่ดูแล้วเนี่ยไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับแต่บ่อยครั้งเนี่ยนะครับนะที่คุณทำอะไรเนี่ยโดยที่ไม่นึกถึงหรือไม่คำนึงถึงคนอื่นๆเนี่ยนะหรือว่าทำอะไรที่มันเกินพอดีนะครับคุณก็อาจจะนึกเองว่าเอ้ยก็มันเป็นสิทธิ์ของฉันนะ แต่คนรอบข้างเนี่ยนะเขาจะมองว่าเออไอคนที่เกิดวันที่สองเนี่ยมันขี้เอาแต่ใจนะเอาแต่ใจตัวเองดูแล้วไม่ค่อยน่าคบหาแหมมันก็ดูย้อนแย้งกันในทีอยู่นะครับเขาบอกว่าจากนิสัยที่ไม่จุกจิกจู้จี้เนี่ยแถมยังทั้งเฮฮาถึงไหนถึงกันเนี่ยของคนที่เกิดวันที่สองเนี่ย มันจึงเป็นเหตุที่ทำให้นะเพศตรงข้ามนะหรือว่าคุณมีรสนิยมยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะเขาบอกว่า มาทอดสัมพันธ์ให้นะครับอย่างมากมายนะและหนึ่งในจำนวนนั้นเนี่ยก็มีคนหลายๆแบบเนี่ย ที่น่าสนใจซะด้วยนะครับคุณเองเนี่ย มันก็เลยต้องกุมขมับนะนิดนึงนะครับมันก็เลยต้องกลุ้มใจนิดนึงกับความโชคดีของตัวเองนะครับที่มีคนดีๆเนี่ยแหมมาให้เราเลือกนะอย่างมากมายนะจนไม่เลือกไม่ถูกเลยว่ากันอย่างนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยคนที่เกิดวันที่สองเนี่ยนะ บริหารจัดการเสน่ห์ของตัวเองให้เป็นอย่างดีแล้วคุณก็จะได้รู้ว่าแหมมีคนที่ใช่เนี่ยมันผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยนะก็จะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยเติมเต็มนะในเรื่องของความรักเป็นสิ่งที่ดีเลยนะครับอ่ะตรงไม่ตรงอย่างไรก็คอมเมนต์กันมาตรงช่องคอมเมนต์ได้นะครับยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมนะครับ